สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLและน้องเอลที
สบายดี มื้อนี้แต่งตัวให้นางเอกน้อยไปโรงเรียนแล้ว กลับมาจากสปป.ลาวกะไปโรงเรียน น้องTL ป้ากับลุงคิดฮอดละ บ่ได้ออกคลิปนำ <laughs> ขาใหญ่พาป้ากับลุงหยังชมสวนนี่วัน กินข้าวกับหยังบอกป้ากับลุงด้วย
กิน <coughs> ไก่กรอบกับ อันเนี้ย
ขนมจีบ ตอนนี้ที่สกลนครอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร หนาวแล้วเด้อพี่น้อง
มีหมอกเต็มเลย
ตอนเช้านี่หมอกขาวแล้วก็อากาศเย็น หนาวแล้วอยู่อันคำตากล้า นางเอกน้อยก็ใส่เสื้อแขนยาวไปโรงเรียน สายมากะจังถอด สายมากะฮ้อน
อยู่ลาวนี่หนาวเลย
อยู่ลาวนี่ตอนนี้แม่น้องปิ้นว่า ตอนนี้ลมแฮงขนาดเลยว่าซั่นโทรเมื่อบ้านมื้อวานนี่ ลมแฮงเปิดประตูก็บ่ได้ว่าซั่น เมืองลม <laughs> อยู่อั่นบ้าน
แต่อยู่นี่บ่ลมเลยแต่ว่ามีหมอกแล้วก็หนาว
แม่นอยู่นี่บ่ลม เดี๋ยวมัดผมให้นางเอกน้อยกัน เตรียมตัวไป โรงเรียน อยู่ปอใดละ
ป.1 จะป.2แล้ว
ป.1แล้วเดี๋ยวปิดเทอมปีหน้ากะ ขึ้นป.2แล้วนางเอกน้อยเราเป็นสาวแล้ว เห็นบ่
แม่ <coughs> ให้ไลน์ว่าป.2 1,000นะจ๊ะ เจออย่างไร
ซื้ออย่างให้ ก็ให้รางวัลคนเก่งไง
คืออย่างไร
ยังไม่บอก <coughs> นางเอกน้อยว่าถ้าขึ้นป.2แล้วสิซื้ออีหยังให้ว่าซั่น ตั้งใจเรียนเก่งๆ เรียนเก่งๆจั่งได้เฮ็ดงานดีๆ เข้าใจบ่ ตั้งใจเรียนเก่งๆจั่งบ่คือแม่ <laughs> เรียนบ่จบ เด้อ แล้วต้องตั้งใจเรียน เดี๋ยวหาเงินส่งให้เรียน ใหญ่มากะไปหาเฮ็ดงานดีๆ หาเฮ็ดงานดีๆก็หาเงินแล้วอยากได้หยังก็ซื้อเอา ดูแลพ่อดูแลแม่บัดนี้ เข้าใจบ่ มัดผมติดโบให้เรียบร้อยนางเอกน้อยของเรา กินอะไรบ้างวันนี้
กินข้าวกับแจ่วกับนม
กินขนมจีบ แล้วก็ข้าวหมูกรอบ
ไก่กรอบ
ไก่กรอบเนาะ บ่แม่นหมูกรอบ <laughs> ตั้งใจกินไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน เข้าใจบ่ ป.1 แล้วยังเฮ็ดหยังบ่เป็นอยู่นี่ แม่นบ่นี่ ต้องหัดเฮ็ดเด้อ ล้างถ้วยล้างหม้อ กวาดเฮือนกวาดซาน เก็บขวดน้ำ ป.1 แล้วยังเฮ็ดหยังบ่เป็นอยู่ น้องปิ่น ป.1 นึ่งข้าวล้างถ้วย เฮ็ดเป็นเบิด ไปซ่อนไปเก็บผักหวานตอนยังน้อยพี่น้อง ไปเก็บผักหวานแหม ปีนต้นผักหวานมาขายได้แหม เฮ็ดเบิดคู่อันคู่แนวล่ะ เก็บขี้ซี เป้ขี้ซีมาแต่นาพู้นน่ะ มาขาย ยามผักหวานออกก็ไปหาผักหวานมาขาย
แม่ คือคือหยังอะ
<coughs> หืม
คือคือหยัง
นั่นขี้ซีคือหยัง อีหล่ายังบ่ฮู้เลย ยังเฮ็ดหยังบ่เป็นอยู่ ป.1 แล้ว แม่ ป.1 นึ่งข้าวล้างถ้วยเป็นเบิดแล้ว อันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะ อยู่พี้กับอยู่พุ้นมันต่างกันพี่น้อง <laughs> เลี้ยงอยู่พี้กับอยู่พุ้น คือน้องปิ้นกะ พ่อแม่ก็ถือว่าเลี้ยงมาดี สอนมาดีอยู่ เฮ็ดเป็นเบิดคู่อันคู่แนว จนมาเลี้ยงอีหล่าใหญ่ พี่น้องว่าน้องปิ้นคือเลี้ยงลูกได้ดีแท้ว่าซั่น <laughs> คือเลี้ยงลูกเป็นธรรมชาติแท้ เลี้ยงแบบบ้านๆ เฮาแท้ว่าซั่น น้องปิ้นก็เลี้ยงคือจั่งแม่น้องปิ้นเลี้ยงน้องปิ้นมานั่นล่ะ ก็เลี้ยงจั่งซั้น คอยบอกคอยสอนเอา เดี๋ยวก็เป็น เก็บขี้ซีมาขายกับแม่ตอนยังน้อย หาปีนต้นผักหวานสูงๆ เด็ดยอดมันมาขายบัดนี้ ตั้งใจเรียนเด้อ เรียนสูงๆ สิได้เป็นเจ้าเป็นนาย สิได้มีงานดีๆ เฮ็ด ข้าวติดปาก สิได้มีงานดีๆ เฮ็ด สิจั่งบ่ได้คือแม่ เข้าใจบ่ กิน ตั้งใจกิน ได้ไปโรงเรียน ขาใหญ่ยังบ่ตื่นเลย ขาใหญ่ ตอนเช้าของน้องปิ้นกะสิประมาณนี้พี่น้อง ตื่นมากะเฮ็ดกับน้องTL หากับข้าวกับน้ำให้ลูก แต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน ติดเชื้อหรอ ยังติดเชื้อ แต่งตัวให้น้องTLไปโรงเรียน ขาใหญ่ยังบ่ตื่น ขาใหญ่ ขาใหญ่ตื่นสวย <laughs> แล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวท่าขาใหญ่ ถ้าบ่าวนิพนธ์ก็สิพากันกินข้าวบัดนี้ ถ้าส่งน้องเที่ยวไปโรงเรียน ตั้งใจเรียนเด้อ
จ้า
ตั้งใจเรียนเก่งๆ เวลาครูบอกครูสอนนะตั้งใจ
และเกือบสอบได้ที่สี่
ตั้งใจฟัง บ่ หั่นล่ะตั้งใจเรียน
เอ้ยประมาณถ้าเกือบ เอ้ย เกรดสี่เราได้เกรดสี่ทุกวิชา
เกือบได้เกรด 4ทุกวิชา
<coughs>
หั่นล่ะตั้งใจเรียน ได้เรียนเก่งๆ ได้มีงานดีๆเฮ็ดเข้าใจบ่
เข้าใจ
หาเงินเก่งๆ อยากได้หยังก็ซื้อเอาใหญ่มาบัดนี้ อยากได้หยังอันใดจำเป็นก็ซื้อเอาโลด เดี๋ยวแม่เฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อ
จ้า
แล้วมื้อนี้น้องปิ่นสิเข้าครัวเฮ็ดเมนู ผัดผักบุ้งใส่อันหมูน้อยนึงพี่น้อง ได้ผักบุ้งมาแต่ตลาดกำนึง ตอนนี้ผักบุ้งอยู่โคกหนองนาเฮาบ่ค่อยมีแล้ว ถ้าว่ายามฝนนี่มันสิขึ้นหลาย ยามนี้มันก็สิเป็นยอดอ่อนๆน้อยๆ มันบ่มีน้ำแล้วก็บ่มีน้ำ บ่มีน้ำบ่มีฝน ก็เลยบ่ค่อยแตกยอด สิเป็นยอดน้อยๆ เดี๋ยวมื้อนี้เข้าครัวเฮ็ดเมนูกับข้าวกินข้าวเช้า ขาใหญ่บ่าวนิพนธ์ยังบ่ตื่น แนวกินถ้าสงสัยตื่นแล้วล่ะนอนเล่นกับอันลูกเพิ่น ถ้าขาใหญ่ตื่น พอดีน้องปิ้นเฮ็ดแนวกินแล้ว เราสิมาล้างผักบุ้งไปผัด ผักบุ้งอ่อนคัก สงสัยเขาเจ้าปลูกใส่น้ำ เขาเจ้ามีน้ำมีนาปลูก แซ่บแท้เด้นี่พี่น้อง ผักบุ้งอันนี้ ผัดมันอ่อนดี เดี๋ยวเราสิมาผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งอ่อนๆ มื้อนี้เฮ็ดเมนูกินกับข้าวเจ้า หน้าตาผัดผักบุ้ง โอ้ หอม แซ่บบ่พี่น้อง ผัดผักบุ้งไฟแดง เมนูของเฮาเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็น ผัดผักบุ้ง แล้วก็สิมี กะเพราหมู กับซุปหน่อไม้ อันนี้เป็นข้าวต้มของขาใหญ่ เฮาก็สิกินกับข้าวเจ้า เรียบร้อย เดี๋ยวตื่นมากินเลย ขาใหญ่บ่าวนิพนธ์ TL ไปโรงเรียนแล้วเรียบร้อยแล้ว TL สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ ทุกครับบ่น่ะ กินบ่ส้มน่ะ ใช้เซายังมื้อนี้ให้ป้ากับลุงเบิ่งดู ใช้ โอ้โห เพิ่นเริ่มคันแล้ว เซาแล้ว ขาใหญ่เฮา ลาจื้นบ่ เบิ่งดูนี่ คราบนมในปากยังบ่ทันได้ล้างไงอะนะ นอนตื่นใหม่ เช็ดปากไหม เช็ดออก เช็ดออก เช็ดออกดีๆ โอ้ เอาเสื้อเช็ดพุ้นนะ เฮ้ย บักหล้าไปโรงเรียนบ่ เป็นหยัง ไปโรงเรียนอยู่กับคุณครูเรียนหนังสือเนาะลูกเนาะ จั่งเก่งเนาะ ไปบ่ บ่ไป เป็นหยัง โอ้ ใส่กางเกงเท่ ใส่ชุดเท่แท้วะ ใส่เสื้อเท่แท้วะนี่ นี่นะ เสื้อนี่นะ ยืนขึ้นให้แม่ปิ้นเบิ่งดู ยืนขึ้นเบิ่งดู ใส่กางเกงเสื้อเท่แท้วะ
แมว
แมว แมวไผ
แมว
ไปกินข้าวปะ แม่ปิ้นเฮ็ดกับข้าวแล้วละได้ ปะ กินข้าวยังกินบักส้มแล้วเด้อลูกเด้อ โอ้โหน่ะ เกือบได้เกือบได้ใส่เกือบไหม
แมว
บ่เฮ็ดแมวเอาใส่เกือบกัน อันนี้นี่นี่นี่ ใส่เกือบ
ตัว
นี่ใส่เกือบนี่นะอะ ใส่ ซุบเข้า ดันเข้า ดันเข้าอีก ดันอีก มีแต่เปรี้ยวมีแต่แผลค่ะ
อ่า
เออมีแต่เปรี้ยวดื้อไหล ไปเอาอันเกือบพูนมานะค้างนึงนะ สิไปใส่นี่ไปย่างตากแดดวันนึงไป ไปตื่นมาไปตากแดดวันนึงใส่ใส่ ใส่ ใส่กางเกงไอ้ใส่เกิบ ใส่กางเกงมาสั่น ใส่เกิบใส่เกิบซุบเข้า ซุบเข้า ซุบเข้าไปซุบเข้าไป โอเค บายบาย บายบายเฮ็ดอะไรบายบาย บายบายสิไปแล้วบ่นะ ไปใส่นะ ไปกินข้าวแล้วบ่นะ ไปกินข้าวแล้วเขาว่าซั่น ไปกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ยังไม่นี่
มากินข้าวนำกันพี่น้องวันนี้
ยังไม่นี่ <laughs> สวัสดีครับ
ข้าวเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ ว
นี่
น้องTLส่งไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว แต่ขาใหญ่อยู่เฮือนบัดนี้ขาใหญ่ยังบ่ได้ไปโรงเรียน
นี่เรา กินข้าวเจ้าเนี่ย <coughs> โอ้ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอนะครับอากาศ
ความเย็น
บ้านห้องอากาศหนาวละ เออ
ขาใหญ่กินเรียบร้อยแล้ว ขาใหญ่กินข้าวเอิ้นป้ากำพงกินข้าวกันหรอก เอาพี่
เนี่ย
อืมปลาลูกกินข้าวไหม
เอาพี่ครับเอิ้นป้ากำพงกินข้าว
ปลาลูกเขา ปลาลูกเขา อืม
นี่
อืม
หุ่นยนต์
เนี่ย
ครับ
เนี่ย
อืม อืม เอา เนี่ย งูอ่ะ
เนี่ย
อืมอืม
บู บู บู
จ๊ะเอ เจแปน
มันเรายังมันเรา
เจแปนเจแปนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
คุยอแออแอเราเป็นหมาแล้ว
เจแปนบ่
ใช้เจแปนเนี่ย เอทีคุยเจแปนมั้
ยังมันเรา
ลืมคุยอแออแอละ เจแปนเอ้ย เจแปนเอ้ย
นี่ผมได้ยินบ่
เจแปน
นี่
จะเอจะเอ
ครับผม
จะจะเอ หน้าว่าเจแปน โอ้จะเอ โอ้คิวกงดีเดี๋ยววะ อืม จะ
นี่
จะ
เบิ่งสดๆได้ยินเสียงสดๆเออ
เจแปน
นี่
เจแปน
เว้ย
อืม อืม เจแป
ว่าเป็นฉันแล้ว
น
ยังคุยว่าเป็นฉันแล้ว
จะเอ เอลที เอลทีครับเอลที
ต้องเจแปนนะ
เอลที มาคุยกับเจแปนเร็ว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  มึงดูนี่เจแปนน้อยนี่นะ เป็นน้อยกำลังเป็นหมา กำลังเต็ม จักโลแล้วเออนี่
ดูได้7 โลแล้วปะ
เจแปน เจแป
อยากคุยว่าเป็นฉันแล้ว
น เจแปนเจแปน